มาดูวิธีนวดแป้งขนมไข่นกนะครับ วิธีนวดแป้งขนมไข่นกนะครับ ง่ายๆนะครับ มันเทศนะครับ มันเทศ แบบนี้นะครับ ประมาณห้าร้อยห้าสิบกรัมนะครับ พอเราไปนึ่งนะครับ เราก็จะได้ประมาณห้าร้อยกรัมนะครับห้าร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ปอกเปลือกล้างน้ำนะครับนำไปนึ่งนะครับนึ่งให้สุกเลยนะครับ เมื่อสุกแล้วนะครับ เราก็จะมาบดนะครับบดละเอียดเลยนะครับ พอบดละเอียดนะครับ เราก็ใส่น้ำตาลเลยนะครับ อันนี้ใส่น้ำตาลเลยนะครับ ใส่น้ำตาลหนึ่งร้อยกรัมนะครับ น้ำตาลหนึ่งร้อยกรัมนะครับ เกลือหนึ่งช้อนชานะครับ อันนี้บดแล้วนะครับบดใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลก็ใส่ตอนที่ร้อนๆนะครับ มาดูแป้งนะครับ แป้ง สามร้อยกรัมนะครับ แป้งมันสามร้อยกรัมนะครับ แล้วก็แป้งสาลีนะครับยี่สิบกรัมนะครับ ผงฟูนะครับหนึ่งช้อนชานะครับ ผงฟูนะครับหนึ่งช้อนชานะครับ เราจะร่อนรวมกันนะครับ นี่นะครับ มันนะครับห้าร้อยกรัมนะครับ แป้งมันสามร้อยกรัมนะครับ แป้งสาลียี่สิบกรัมนะครับ ผงฟูหนึ่งช้อนชานะครับร่อนรวมกันนะครับ มาดูวิธีนวดนะครับ เราจะใส่ แป้งที่เราเตรียมไว้นะครับ ย้ำนะครับ มันห้าร้อยกรัม น้ำตาลหนึ่งร้อยกรัม เกลือหนึ่งช้อนชานะครับ ใส่แล้วนะครับ ก็ใส่แป้งลงไปนะครับ แล้วเราก็จะนวดนะครับ ส่วนกะทินะครับ ไม่ตายตัวนะครับ เราจะใส่ทีละน้อยนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนกะทิเราก็จะใส่ไปนวดไปใส่ไปนวดไปนะครับ กะทิยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขาดไม่ได้นะครับ คือกะทินะครับ ถ้าขาดกะทิแล้วจะไม่มีคำว่าอร่อยนะครับ นี่นะครับกะทิเราก็จะใส่ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ให้ระวังนะครับ เพราะว่า แป้งเขาก็จะอ่อนไปเรื่อยๆนะครับ เรานวดนะครับ ตอนเรานวดเนี่ยแป้งก็จะอ่อนไปเรื่อยๆให้ระวังนะครับ เรานวดไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับค่อยถ้ามันแข็งเราค่อยใส่กะทินะครับ แต่ก็ให้ระวังนะครับ อย่าให้อ่อนเกินไปนะครับแล้วก็อย่าให้แข็งเกินไปนะครับอย่างนั้นนะครับประมาณนี้นะครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับ เมื่อเรานวดเสร็จนะครับเราก็จะใส่ถุงนะครับให้เราให้เราปั้นดูนะครับว่าไม่ ไม่แตกนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเราก็จะปั้นดูเป็นลูกๆอย่างนี้นะครับ พอได้แล้วก็เราก็จะใส่ถุงนะครับ เตรียมไปปั้นเป็นลูกๆนะครับ จะไปทอดพรุ่งนี้นะครับไม่ได้ทอดวันนี้นะครับเราจะต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับเราจะใส่ตู้เย็นนะครับเมื่อปั้นเสร็จนะครับมาดูนะครับ การปั้น ลูกนะครับขนมไข่นกนะครับ เพื่อที่จะนำเข้าตู้เย็นนะครับ มาดูนะครับ เราจะปั้นใส่ลังโฟมแบบนี้นะครับ อย่าให้ติดกันมากนะครับอย่าให้แน่นติดกันมากนะครับให้แบบไม่ค่อยติดไม่ติดกันยิ่งดีนะครับ จะติดก็ได้นะครับแต่ว่าก็อย่าให้แน่นเกินนะครับ เราเรียงเป็นชั้นๆนะครับเมื่อได้หนึ่งชั้นนะครับเราก็จะ ใช้ถุงนะครับ ถุงใส่กระดาษนะครับ กระดาษใส่ถุงนะครับกระดาษสวมถุงนะครับกระดาษแข็งๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ อ่ามัน ทับกันแบบ อ่ามันมันถ้าเราไม่ใส่ถุงนะครับมันมันก็จะไม่ ไม่เป็นชั้นนะครับ เพราะว่าเราเราจะต้องเรียงเป็นชั้นๆนะครับ นี่นะครับ การทอดก็เหมือนกันนะครับการทอดนะครับ น้ำมันนะครับ ขนมไข่นกนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบองศานะครับแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศานะครับปรับไฟแก๊สให้ต่ำสุดนะครับการทอดขนมไข่นกนะครับแล้วเราก็ เอาลงไปนะครับ เอาลงไปแล้วก็เราก็คนๆให้กระจายแล้วก็ใช้ ตะแกรงกดนะครับใช้ตะแกรงกดนะครับ ช่วยนะครับค่อยๆคลึงค่อยๆกดไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับเพราะว่าขนมไข่นกเขาจะฟูเองไม่ได้นะครับถ้าเขาฟูเองเขาก็จะยุบนะครับ เราจะต้องช่วยเขาฟูนะครับ วันนี้ก็จะ ทอดทั้งสองเลยนะครับอีกกระทะหนึ่งก็ ขนมงาทอดอีกกระทะหนึ่งก็ขนมไข่นกนะครับ ไม่ยากนะครับง่ายๆ แบบนี้นะครับ ความร้อนของน้ำมันนะครับ ขนมไข่นกเราก็จะปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราให้เราสังเกตเอานะครับ ขนมไข่นกนะครับ การกดนะครับ จะต้องกดให้โดนทุกลูกนะครับ โดนทุกลูกนะครับ การกดนะครับ กดย้ำๆนะครับ กด ระวังเขาแตกนะครับ แต่ก็ต้องให้ก็ต้องเช็ค ก็ต้อง ดูนะครับ สังเกตดูนะครับ กดครึ่งๆ กดย้ำๆนะครับ นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะขายคู่กันนะครับ ขนมงากับขนมไข่นกนะครับ